ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ยางมะตูม และไข่ต้ม ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่ยางมะตูม และไข่ต้ม อ๋อ เบาๆใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณพ่อทำไมคะ พ่อตอบบ้านไหม ทำไมชูชูทำไมคะ
ป้าเป็นเย็นนะคะ
เอากับท่านยังหนักอยู่นะคะ ด้วยความที่เราทำงานกันดึกเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เลยเกิดการพักผ่อนเป็นระยะยาวมากขึ้นนะคะ แต่ในจุดๆนี้ค่ะ ถ้าอยากจะบอกทุกคนนะคะ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คืออาหารเช้านะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเมื่อตื่นมาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ หาอาหารเช้ามื้อแรกของคุณคือสำคัญ คุณจะกินช่วงเวลาไหนก็ได้ คุณอาจจะกินมื้อเช้าตอนเที่ยงก็ได้ คุณอาจจะกินมื้อเช้าตอนบ่ายก็ได้แล้วแต่นะคะ เมื่อคุณตื่นมา คุณต้องจัดอาหารเช้าให้เพียงพอและครบห้าหมู่ ซึ่งวันนี้นะคะ เรามีเพียงพอและครบห้าหมู่เลย ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากไข่นะคะแล้ววันนี้เรามีปลาแซลมอนด้วยใช่ไหมคะคุณแอร่าคะ นี่แล้ววันนี้เรามีตัวนี้ค่ะ
แมวชม
นี่ มันเป็นช่วงเทศกาลกินเจแล้วนะคะเราไม่ขออนุญาตปักตะกร้าก่อนนะคะ คิวรู้คือคำตอบ มัมมี่ขอเอื้อมไปปักตะกร้าก่อนนะคะ นี่คือเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับช่วงเทศกาลใครใครกินเจบ้าง แม่ขอแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ
มูนี่นี่มา
ใช่อยากลองไหมล่ะคะคุณแอร่าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากมีซีโร่นะคะ ซึ่งแม่ก็สั่งมากินเองเหมือนกันนะคะ แล้วไหนๆก็จะเอามาให้ทุกคนได้ลองชงลองชิมแล้ว ก็เลยขออนุญาต ตะกร้าไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ไม่มีตะกร้าจ้ะแต่มีเป็นแบบเกี๊ยวซ่าก็อร่อยอะเอาเป็นเกี๊ยวซ่าก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวคุณแม่จะทำเป็นตัวเอ่อเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรแฮมนะคะ เป็นเหมือนโบโลน่าโบโลน่าเจ
มีเย็นไหม
เย็นค่ะโบโลน่าเจ โอ้ยเย็นไปหมดเลยค่ะแอร่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูแลหม่ามีเป็นอย่างดี ไม่ว่าหม่ามีจะปวดจะปวดตัวตรงไหน จะร้อนยังไง เขาก็จะเอาโบโลน่าเย็นๆมาแปะให้หลังแม่ให้เกิดการตื่นตัวจ้ะ และนี่นะคะก็คือโบโลน่าเจที่เราไม่ได้มีในตะกร้านะคะ แต่เราปักแบรนด์เขาไว้แล้ว คือแบรนด์เขาก็เป็นแบรนด์ที่ง่ายๆนะคะในการกินอาหารมื้อเช้านะคะสำหรับใครที่แบบว่ากินเจในช่วงช่วงเทศกาลนี้นะคะ ก็แนะนำเป็น product ตัวนี้ได้นะคะ ก็ถือว่าเหมาะสมนะกับการกินแบบ
I can see
รวดเร็วนะคะ ใครอยากมีเวลาแบบรวดเร็วนะคะ ก็ลองกินแบบตัวโบโลน่าตัวนี้ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวิธีการกินของ
I just want to everything. Uh, and some change. How to me? I'm not you.
โชคดีนะคะที่เรามีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่สามารถเอามาชิมได้นะคะไม่
ฉันมีใจใจ
ไม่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 ทำอะไรคะซึ่งอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบแผ่นนี้นะคะ สามารถกินได้เลยนะ อืม โบโลน่า
ถ้าอยากฟังนะ
เฮ้ยมันจะม้วนๆอย่างนี้ กัดๆค่ะ เวลาเราทำมาให้เด็กนะคะบางทีเราต้องมีวิธีการแบบ ชั้นเชิงนิดนึงนะคะเราอาจจะต้องเอาไป ทำ
Mommy, I want this one, Mama.
เอาอะไรคะ
I want this one.
แป้งตอร์ติญ่าเหรอคะ อันนี้ผมต้องไปปิ้งๆก่อน ยังไม่ได้มันปิ้งๆก่อน
I know that.
ก่อนที่คุณจะ
Now the be everything my dress. If you have to.
ขออนุญาตปิ้งปิ้งขนมปังแป๊บนึงก่อน เฮ้ยกินไปแล้วเหรอคะ ขออนุญาต
Mm.
เชฟเชฟขออนุญาตปิ้งเข้าไปในกระทะก่อนได้ไหมคะมันจะได้เกิดความร้อนและเกิดความหอม
Mm.
คุณแอร่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน เราใช้แผ่นไหมปิ้งก็ได้ค่ะ
You and me, the me, me, the me, the
เอ๊ะปีกาบู ปี บูจะเอ๊ะ จ้าเอ๊ะ ปี กาบู ปี กาบู เรามาเล่นอะไรกันดีนะเธอนะนะเธอ
I know when that every fun. I need for fun.
เราจะทำอาหารด้วยกันวันนี้กินตอนเช้า
I can me the one you me the fun.
เราจะกินอาหารตอนเช้าวันนี้ด้วยกันใช่ไหม
I can know me the me the me me me
ใครที่อยากจะกินกับเราก็ขอคอมเมนต์มาหน่อย
I can wait the winner, the me the winner I.
เอ๊ะ อะไรครับ เอาเอาไปแล้วเหรอฉีกแล้วเหรอ
Oh.
ทำไมคะ
Then you shot.
ไม่ยังต้องอุ่นๆนี้ก่อนต้องอุ่นๆก่อน อืมต้องอุ่นๆก่อน อืม
Mm.
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้นะ ได้นะ ได้เลยนะ แล้วเราทำเป็น ยำเข้าไป โอ้ จะหั่นหั่น หั่นเป็นยำยำเข้าไป อยู่ไหน อืม โทษนะคะทุกคน มากินข้าวเช้ากันค่ะ มาคนสวย มามีนานามาทักทาย นานาพี่ๆมาทักทายหนู สวัสดีค่ะยัง อืมสวัสดีค่ะยัง
It's mine.
อืม
What's that?
สโปโลน่ายำยำยำ กินกินได้มัมมัมได้ค่ะ นี่ อืมนิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มนะคะ
Hmm.
นิ่ม มัมมัมได้ค่ะ อร่อยไหมได้กินยัง อุ้ย ตอร์ติยาลา วิ ดูดี แอร่าเป็นเด็กน่ารักตื่นมาก็ทักทายทุกคนเลย เขาชอบทำน่ารักเพราะเขารู้ว่าเขาน่ารัก แอร่านั้นเป็นเด็กน่ารักตื่นมาก็ทักทายทุกคนเลย
Done.
เขารู้ว่าตัวเขาน่ารักเขาก็เลยทำทักทุกคนเลยเฮ้ย แอร่ามากินโบโลน่า เครื่องต้มไข่กำลังจะดัง เตรียมตัว อันนี้เป็นโบโลน่า
And this one's from angel.
ใช่ triangle ค่ะสี่เหลี่ยม นะ ฉันนี่ชักชักอยากจะเห็น อยากจะผัดหมีตัวเป็นๆ อยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยังไงมันกินอะไรถึงได้ตัวมา กินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้าหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน รอนะจ๊ะเรากำลังจะทักทายไปกับทุกคน สลัดของเราในวันนี้นั้นดูแปลกตาแล้วก็ดูมีสีสัน ฉันว่าก็ดูดีใช่ไหมเธออยากจะกินผักไหมจ๊ะ อยากจะกินก็กินนะจ๊ะเพราะฉันนั้นอุ๊ยกินไปแล้ว ขอบคุณค่ะ Energy ตอนเช้ามัน <laughs> จะติดร้องอะ Energy ตอนเช้านี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะไม่ว่าคุณจะตื่นมาที่ไหนในสถานการณ์แบบไหนเนี่ยคุณต้องทำตัวให้คุณมีอารมณ์ดีในตอนเช้าในทุกๆเช้านะคะเพราะตอนเช้ามันคือสวิตช์ที่คุณเปิดคุณจะเปิดสวิตช์ไฟสีแบบไหนสำหรับทั้งวันคุณคือคนที่เลือกเองไลฟ์โค้ชก็มา ถ้าคุณเลือกเปิดสวิตช์ไฟตอนเช้าเป็นแบบว่าสีสว่างจ้า happy ทั้งวันนั้นมันก็จะทำให้ห้องของคุณดูสว่างไปเลยแล้วมันสว่างมาจากภายในสู่ภายนอกนะคะไปสู่ทุกคนนะคะคนรอบๆตัวคนใกล้ๆตัวนะคะแล้วก็คนที่คุณรักนะคะก็จะได้ถ่ายทอดพลังงานดีๆให้กับคุณแบบจากคุณเนี่ยแบบนี้ในทุกๆเช้าด้วยนะคะเหมือนวันนี้ค่ะที่เราเลือกที่จะมาทำอาหารอร่อยใช่ไหมคะ เลือกที่จะทำอาหารเช้าด้วยกันนะคะเพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนในครอบครัวที่จะได้มาอยู่ด้วยกันก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไปทำงานเพราะฉะนั้นถ้าตื่นเช้าได้ก็แนะนำนะคะตื่นเช้ามาทำกิจกรรมกับลูกทำกิจกรรมกับคนที่คุณรักทำกิจกรรมกับครอบครัวก่อนที่จะไปลุยกับกิจกรรมคนอื่นจากโลกภายนอกนะคะอย่าลืมทำกิจกรรมเริ่มต้นที่บ้านคุณก่อนค่ะ แต่บางคนอาจจะมีปัญหานะคะเออพอดี เราไม่มีกิจกรรมที่ต้องทำจริงๆในตอนเช้านะคะก็ไม่เป็นไรค่ะสิ่งสำคัญในตอนเช้าคือถ้าเราได้อยู่กับตัวเราเองอะถ้าอยู่กับคนอื่นไม่ได้คนรอบตัวไม่ได้ถ้าได้อยู่อยู่กับตัวเราเองก่อนนะคะ สร้างจิตดีๆสร้างความรู้สึกดีๆสร้างพลังงานดีๆในตัวเองนะคะและหลังจากนั้นพอเราออกไปทำงานตอนเช้าปุ๊บเราก็คีปแบกความแบกความรู้สึกดีๆต้องใช้คำว่าแบกนะนะเพราะมันต้องมันต้องใช้เยอะมากความรู้สึกที่ดีความรู้สึกแบบสบายในทุกๆวันนะออกไปทำงานกลับมาก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งช่วงเย็นที่คุณจะได้มาปิดวันดีๆในให้กับครอบครัวอุ๊ยไข่ดังพอดีเลยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณแอร่าที่ให้การสนับสนุนคุณแม่เป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะทำอะไรแอร่าก็จะอยู่เคียงข้างเสมอ <laughs> เป็นให้กำลังใจเสมอนะคะ แล้ววันนี้นะคะไข่ที่แอร่าเลือกนะคะก็เป็นไข่ต้มยางมะตูมนะคะแต่แม่ก็เลยคิดว่าเนื้อยางมะตูมมันอาจจะไม่เหมาะกับเมนูที่เราจะทำนะคะแม่ก็เลยจะทิ้งเขาไว้อีกสักพักหนึ่งนะคะ
อืม อืม อืม
กล่องของขวัญกดได้อีกสิบนาทีค่ะต้องขอประทานโทษทุกคนด้วยนะคะทนด่วนระงับไปแป๊บนึงค่ะเนื่องจากมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราแบบว่าหยิบจับ product แล้วเราไม่ได้ตักแบบฝากตะกร้านะคะแต่ว่า I love TikTok ค่ะก็ยังคงอยู่กันดีค่ะเกี๊ยวซ่าต้องใส่ ช่อง freeze ใช่ไหมคะใช่ค่ะเกี๊ยวใส่ต้องใส่ช่อง freeze นะคะอร่อยมากค่ะคราวที่แล้วแอร่ากินคือแบบยำงำๆเลยนะคะแล้วเขาก็มีซอสพอนสึมาให้เป็นถุงเล็กๆด้วยแต่ซาร่าแนะนำนะคะให้ซื้อเพิ่มค่ะเพราะว่าไม่พอ อืม
Hmm.
สุดยอดเลยใช่ไหมคะแล้ววันนี้ดู happy กับอาหารเช้ามากเลยใช่ไหม เห็นไหมเวลาแม่เห็นลูกกินได้ตอนเช้าจริงๆแม่ก็จะให้เขาดูแลตัวเองนะ ให้ต้มไข่เองปอกไข่เองกินเองนะ มีอะไรตั้งๆไปเถอะเดี๋ยวเด็กก็กินเองบางคนคิดว่าเออลูกไม่ wake up มาแล้วคุณเจสสิก้าสวัสดีค่ะ ได้เห็นรูปแล้วนะคะเมื่อวานทักไปแล้ว
And happy day, did you fire me?
ใช่ค่ะ อย่าลืมกด follow Era ด้วยนะคะ follow Era แล้วก็อาหารเช้ากับ Era ด้วยค่ะ
Dommy, I did my son, my causeพ่อมีมันอาจจะเช่นค่ะ
อืมใช่ค่ะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กดส่งของขวัญแล้วนะคะ ขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งว่าเหลือเวลาเท่าไหร่ถึงจะได้ส่งของขวัญนะคะ
Done. Ni saya adi tuning los nom stu I didn't man man long every moment.
แป๊บเดียวอ๋อใช่ค่ะ อีกแป๊บเดียวนะคะ เราจะได้ส่งของขวัญกันแล้วนะคะทุกคน ขอเวลาไป <laughs> มีจักรจี้ เอ้ยมีจักรจี้อะ
Dummy kind of ball, and it turned ball, and it turned ball, and it turned ball, and it do earth, and finish sun, and finish. And Jupiter and was.
แล้วเขาก็จะพูดเป็นจริงเป็นจังเป็นทางการ
No, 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 no. And me, Jupiter and was.
ไม่แล้วก็คือทำยังไงล่ะ
Jupiter, Jupiter,
ฮะ
Happiness.
อะไรจุ๊บจุ๊บ
Venus,
อะไรคือจุ๊บจุ๊บ
Venus.
What is that? พูดอะไรคะ
Venus,
อะไรพูดอะไร
Jupiter and Sun.
อืมเพิ่มความกรอบเข้าไป
I don't want to get Anita.
มันกรอบๆหอมๆเลยตอร์ติญ่าโอ้ bless you
I want to get Anita.
ไม่อยากจะติดอันนี้นะคะ มันติดคอไปใช่ไหมคะ อยากจะเปิดเปิดใช่ไหมคะ แม่บอกแล้วไงว่าไม่ต้องติดหนูอยากติดเองนี่โล่งๆเลยไหมคะ